เรามาดูกันที่คุณภาพของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมกันครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยถึงผลสรุปการประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีทางไกลผ่านดาวเทียมครับ พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการประชุมว่า ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศเพื่อกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโดยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนและผู้ปกครองที่มีต่อโครงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมซึ่งร้อยละ 81.95 มีความเห็นว่ามีประโยชน์เพราะทำให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพส่งเสริมเด็กที่ด้อยโอกาสช่วยแก้ปัญหาครูขาดแคลนซึ่งผลที่ได้รับทำให้เด็กมีความรู้มากขึ้นจากการเรียนรู้ด้วยตนเองทำให้เกิดความพึงพอใจต่อโครงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือครูตู้ครูพระราชทานสัญญาณจากฟ้าเพราะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสทางการศึกษาให้ได้เรียนรู้กับครูที่มีความรู้ความชำนาญโดยมีแผนขยายไปยังโรงเรียนขนาดกลางซึ่งจะเริ่มดำเนินการในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2559 ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในเรื่องของการจัดหาครูเก่งจากทั่วประเทศไปสอนที่โรงเรียนวังไกลกังวลพร้อมทั้งได้คัดเลือกครูสอนเก่งจำนวน 40 คนเพื่อบันทึกเทปการสอนเสริมเพื่อเตรียมสอบโอเน็ตใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่อไป
มีการ สรุปถึงผลการดำเนินงานขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่ได้ดำเนินการใน 15,369 โรงเรียนในภาคเรียนที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้มีการ เตรียมประเมินผลนะครับในการวัดผลการศึกษาที่จะจบกันภาคการศึกษาที่ 2 นี้ ในระหว่างดำเนินงานอยู่เนี่ยเรามีการไป นิเทศกำกับติดตามประเมินผล ทุกโรงเรียนนะครับ ในเดือนธันวาคมก็มีผลการ ประเมิน นิเทศมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีความน่าพอใจมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่น่าสนใจอยู่ 2 เรื่องก็คือ คุณครูโดยส่วนรวมแล้วเนี่ยมีความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในการเรียนทั้งก่อนเรียนระหว่างเรียนและหลังเรียนนะครับ นักเรียนมีความตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับโรงเรียนต้นทางนะครับสำรวจแล้ว 97% นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่น่าพอใจมากนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นการ ทบทวนในการที่ทำงานร่วมกับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่จัดการศึกษานะครับ โดยที่ทางสพฐเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการก็จะ จัดหาครูจากทั่วประเทศนะครับ ที่มีความสามารถ เก่งเป็นพิเศษนะครับ ไปสอนที่โรงเรียนอยู่ในระหว่างการดำเนินงานนะครับ มีเป้าหมายจะจัดหาอยู่จำนวน 20 คน ก็จะเร่งรัดดำเนินการนำไปสอนที่โรงเรียนวังไกลกังวลเพื่อที่จะให้ครูที่มีความ เก่งหรือมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในแต่ละสาขาวิชานี้เป็นครูที่โรงเรียนต้นทาง แล้วก็ นักเรียนที่เรียนอยู่ปลายทางก็ได้รับการสอนจากครูที่คุณภาพเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะคัดเลือกครูที่สอนเก่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจำนวน 40 คนทำการบันทึกเทปการสอนเสริมอันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะครับเพื่อเตรียมสอบ O-NET ใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับขณะนี้ออกอากาศอยู่ในช่อง DLTV ช่อง 14 แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 12 ที่ผ่านมาแล้วก็จะออกอากาศจนถึงวันที่ 28 นะครับ เสร็จแล้วหลังจากออกอากาศแล้วก็จะนำ เรื่องที่สอนเนี่ย ไปเข้าเว็บไซต์ YouTube เพื่อดูย้อนหลังรวมทั้งดาวน์โหลดได้นะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือให้คุณภาพการศึกษามีมากขึ้นนะครับ ในการดำเนินงานที่ผ่านมาเรามีการตรวจพบว่าโรงเรียนปลายทางใน 15,000 กว่าโรงเรียนมีบางโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลธุรกันดารนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เนี่ยอยู่ 13 โรงที่จะต้องติดตั้งให้ใหม่นะครับแล้วก็จะมีการซ่อมแซมในส่วนที่จะต้อง ดูแลก็อีก 28 โรงเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดำเนินการได้นะครับ ที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษก็คือมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนและครูที่เกี่ยวข้องกับโครงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับโดยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตในห้วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มีสรุปผลว่าโครงการการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนั้นมีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนมากน้อยเพียงใดก็สรุปว่า 81.95% มีความเห็นว่ามีประโยชน์มากนะครับเพราะทำให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพเท่าเทียมกันช่วยส่งเสริมการศึกษาให้เด็กที่ด้อยโอกาสช่วยแก้ปัญหาครูขาดแคลนหรือไม่เพียงพอเด็กได้รับความรู้จากการเรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้น ผลที่ได้รับจากการ ขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับอันดับ 1 เด็กมีความรู้มากขึ้นได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง 88% อันดับ 2 ได้เรียนรู้ด้วยวิธีการสอนที่หลากหลายมีสื่อที่ทันสมัย 87% ก็ลดหลั่นลงไปลงตามลำดับนะครับอันนี้เดี๋ยวคงจะนำรายละเอียดให้นะครับโดยสรุปก็เป็นเรื่องที่น่าพอใจนะครับโครงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือครูตู้ครูพระราชทานสัญญาณจากฟ้าผลการสำรวจพบว่ามีความพึงพอใจต่อโครงการค่อนข้างมากนะครับถึง 98% นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นผลจากการสำรวจโดยสวนดุสิตโพลนะครับ มี การประชุมที่ได้พูดถึงการดำเนินงานพัฒนาการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่จะให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนในโอกาสต่อไปเราได้พิจารณาถึงที่จะขยายผลไปยังโรงเรียนขนาดกลางนะครับเป็นการขยายผลความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งนะครับที่จะให้เกิดทั่วถึงนะครับในโรงเรียนขนาดกลางขนาดกลางก็คือตั้งแต่นักเรียนตั้งแต่120 คนขึ้นไปนะครับก็มีความจำเป็นในบางโรงเรียนในการที่จะพัฒนาโรงเรียนปลายทางนะครับอันนี้ก็อยู่ในโครงการที่จะทำต่อเนื่องและก็จะเริ่มดำเนินการในภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2558 อีก 14,000 กว่าโรงเรียนนะครับอยู่ในระหว่างการ สำรวจความต้องการทบทวนความต้องการและก็จะพิจารณาสนับสนุนให้ขยายออกไปนะครับ